สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> เช้านี้เราก็จะไป ตรวจสอบ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศเช้าๆครับผม
จากบ้านเกิดมานานเท่าไหร่แล้ว ราวๆสองปีได้ แล้วทำไมถึงอยากเป็นทหารล่ะ ข้าหวังว่าเมื่อบ้านเมืองสงบสุขแล้วจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง คิดว่าเราจะชนะ
เช้า
ชะตาของข้า อยู่ในกำมือของข้าเอง
ผมเป็นทหาร ไม่มีความรู้สึกมาเกี่ยวข้อง หน้าที่ของผมคือปกป้องบ้านเมือง
ฮะ ได้ไหม ฝั่งนู้น ไปไหม ไปอ่ะ อันนี้ ดู อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ภารกิจ รู้เรื่องนะครับผม อ่ะวันนี้เราก็จะกลับเข้าไปในกองร้อยนะครับผม จะได้ไปหาเด็กๆแล้ว จะได้ไปหาน้องๆนะครับผม นานๆทีนะครับได้ออกมากับพี่ชาย ในรอบ สี่ปี ไม่ค่อยได้ออกทำงานกับพี่ชายเลย ผมใช้กล้องนะครับไม่ได้ใช้โทรศัพท์ ไม่ได้ถือนะครับ นี่ พร้อมตลอด แขวนไว้ที่คอครับผม แล้วก็ดู ซ้ายขวาไปเรื่อยๆครับ นู่นน้องๆออกมารับเต็มเลย ออกมารับพี่ชายครับผม เจ้าดำ ผม ดูดูสองขา เอาเดี๋ยว